ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกล คือน้องพี่ ฝากใจไว้ต่อกันฝากสัมพันธ์ไม่เถิดไม่มีวันแยกแตกสลายเลือดเราสีเดียวกันจะรักกันจนตายสุโขทัยเขาที่ใจกัน ทุกนาทีเขียวทองต้องอยู่กลางใจ
มีเชือกเขาแล้ว เก่งตัวย้ำแล้ว
สดใส ไม่มัวมน เตือนชีวิตจิตใจไม่หลงเลือนลืมตน
เข้า
อยู่บนแนวทางสร้างสรรค์ พวกเราสามัคคีสิ่งไหน
ความพอดี ความรู้ตน คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อ่านหนังต่อ พูดจริงทำจริง อะไรอีก หนังสือ เป็นออมสิน ความซื่อสัตย์ การเอาชนะตน ครับตอนนี้ช่วงที่รอเพื่อนๆนะครับก็มานั่ง คุยกันตามอัธยาศัยนะครับ ตอนนี้นัดกันเวลา 7:30 ครับตอนนี้จะเข้า 8 โมงแล้วเพื่อนยังมาไม่ครบเลย ก็
รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ
รอเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อนเพื่อนมาถึงแล้วก็กลับรถไปได้ <laughs> กลับรถไปได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาถึงแล้วก็GPS บอกว่าให้กลับบ้านเลย เพื่อนเพื่อนก็เลยกลับ ตามใจ BTS กลับไปอีกรอบ
ใช่
เดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนหลงทางอยู่
ไม่ เดี๋ยวถามเพื่อนเพื่อนว่า
ใช่ไหม
พี่
GPS บอกให้เลี้ยวขวา
GPS บอกว่าถึงแล้วค่ะกลับบ้านได้ GPS ว่านำกลับ เพื่อนเพื่อนก็ เชื่อแบบว่าเชื่อฟัง GPS มาก <laughs> ตอนนี้ก็ไปถึงบ้านแล้ว <laughs> กำลังเริ่มต้นสตาร์ทที่บ้านเดี๋ยวมาถึงอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศดีมากเลยนะ
ครับดีมากครับ
ถ้า มาอยู่ที่นี่แล้วมีความรู้สึกอิ่มเอมใจเนาะปิติ ทุกครั้งที่ได้มาเนาะกำลังนะอยู่ตรงนี้นะเอาจริง ๆ นะ ผ่านไปผ่านมาโชคดีได้ไหว้ องค์ท่านทุกครั้งเลยเราเอ้ยเราโชคดี
ที่ไม่อยากเห็นด้วยซ้ำ
กับ ออกจากบ้านก็ได้สวัสดี ตอนกลับบ้านก็ได้สวัสดีท่าน
แต่เป็นแป๊บเดียวนะ
ร่มเย็นเนาะ สวยอ่ะพี่ แปลว่ามั่ง
คะ
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ ที่นี่เหรอคะได้มานั่งที่บริเวณนี้รู้สึก ก็ เย็นดีนะแล้วก็รู้สึกอบอุ่นที่ได้มา ไหว้ ท่านร9นะคะ ค่ะแล้วก็ที่บริเวณนี้ก็รู้สึกสะอาดสะอ้านดีนะคะคนที่ดูแล ก็ น่ามานะคะก็ยังไงก็ขอเชิญชวน นะคะทุกท่านที่มีเวลา นะคะ มาที่บริเวณ ที่
สวนสุขภาพ
สวนสุขภาพคลองลัดโพธิ์นะคะ ค่ะ
ค่ะ มาที่นี่รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้เกิดเป็น คนไทยนะคะถ้าใครมาที่นี่เชิญมาได้เลยนะคะสวนสุขภาพลัดโพธิ์ค่ะเสด็จพ่อร9ค่ะ
อ้าวอะไรอะ
เขาไม่พูด
สวยค่ะดีค่ะ ดีค่ะ
ดีใจด้วยค่ะ แดดมาค่ะ
แดดมาไม่ต้องพูดก็ได้
เป็นบุญและวาสนาค่ะ นักศึกษามสธ.รุ่นที่2ค่ะยินดีมากค่ะได้มาพบเพื่อน สวัสดีค่ะ
ยินดีมากค่ะที่ได้มาร่วมโครงการนี้และก็ได้มาสักการะพระองค์ท่านค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาร่วม กับเพื่อนๆทำกิจกรรมกลุ่ม ที่จะทำงานส่งในวิชา 33445 ของคณะรปบ.การบริหารปกครองท้องที่ ของจังหวัด สมุทรปราการเรานะครับ วันนี้ก็นัดเพื่อนๆมาร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่ม โดยการมาถ่ายรูป รวมหมู่ เพื่อที่จะทำภาพประกอบในกิจกรรมครั้งนี้ ตอนนี้ก็ รอเพื่อนๆมาครบ ยังไม่ครบนะครับรอเพื่อนๆอีกสักพักหนึ่งก็คงจะได้ เวลาในการที่จะ ถ่ายรูปร่วมหมู่กัน
เราก็เลยเอาผลงานเนี่ยนะครับ มาใช้ว่ามันใช้ได้จริงแล้วก็เอามาใส่ แล้วก็เอามาถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นผลงานจากการย้อมจากของเรานะครับสวยไหมครับ สวยเนาะ
ย้อมจากลูกจากสีจากลูกจาก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ก็เป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับจากผลงานที่เราทำแบบวิถีชาวบ้านวิถีปกติ กำนันบางกระสอบเนี่ยเขา ได้รับเชิญนะครับจากมหาลัย อื่นๆด้วย ว่าจะมาดูงานแล้วก็มาทำ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดแล้วก็ผสมผสานผลงาน ของพวกเรานะครับ
เอามาเป็นผลงานของมสธรุ่นเราเนี่ย
ใช่
ใช่ถือว่าเป็นการนำเสนอผลงานโดยใช้อะไรนะใช้ เขาเรียกวิถีของบางกระสอบ
วิถีชุมชน
ชุมชนบางกระสอบเอามาเป็นผลงานของมสธรุ่นเรา
วิถีชุมชน
ค่ะซึ่งว่าถือว่า ที่อื่นน่าจะไม่มีเพราะว่าบางที่พยายามที่จะเอาไปทำแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าเนื่องด้วย ทรัพยากรหรือวัตถุดิบหรืออะไรเงี้ยไม่มีแบบเขาซึ่งมีที่นี่ที่เดียวซึ่งเราถือว่าเรารุ่นเราโชคดีที่ว่า มีชุมชนมีแหล่งที่ให้เราทำ คิดว่าอันนี้จะเป็นผลงานที่ทำให้เราได้คะแนนเยอะที่สุดในรุ่นทั้งหมด
ภายใต้โครงการวิถีชุมชนของคนกับจากนะครับชื่อโครงการเราที่จะนำเสนอในวิชา33445
สำหรับใครที่
นี้ นะครับ
สุดท้ายนะครับเราอยากจะขอเชิญชวนนะครับใครที่ดูวิดีโอนี้นะครับก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่นะครับก็คืออะไรเอ่ย
ของลัดโพ ของลัดโพ
คลองลัดโพนะครับก็สะพานภูมิพล1และ2นะครับ
ที่คลองลัดโพทำเสื้อด้วยเหรอคะ
ไม่ครับเรามาแจม
สดใส ไม่มัวมน เตือนชีวิตจิตใจไม่หลงเลือนลืมตนอยู่บนแนวทางสร้างสรรค์ พวกเราสามัคคีสิ่งไหนดีช่วยกันด้วยหวังอันสวยวิไลไทยรุ่งเรือง ถึงแม้เราทุกคนจะอยู่แห่งไหน ไกลไกล คือน้องพี่ ฝากใจไว้ต่อกันฝากสัมพันธ์ไม่ตรีไม่มีวันแยกแตกสลาย เลือดเราสีเดียวกันจะรักกันจนตายสุโขทัยเขาจริงใจกันทุกคน ทุกนาทีเขียวทองต้องอยู่กลางใจ สดใส ไม่มัวมน เพื่อชีวิตจิตใจไม่หลงเลือนลืมตนอยู่บนแนวทางสร้างสรรค์ พวกเราสามัคคีสิ่งไหนดีช่วยกันด้วยหวังอันสวยวิไลไทยรุ่งเรือง